อาจจะเป็นเพราะว่า2คนนี้ ถ้าตามเนื้อเรื่องก็คือ <coughs> ถ้าตามเนื้อเรื่องก็คือ Terra Group เนี่ย ถ้าตามเนื้อเรื่องเลยนะครับที่แบบฟังมาที่แบบหาข้อมูลมาก็คือว่า Terra Group เนี่ยบอกว่า ตัวเองอ่ะ จะเปิดเหมือง ตอนแรกก็หาพวก เป็นพวกแร่ปกตินะครับแบบพวกแบบแร่สังกะสีแร่ธรรมดาที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการทำอาวุธ ก็เปิดไปเปิดบังหน้าไป สักพักหนึ่ง ไอ้สิ่งของพวกนั้นน่ะ มันแค่เป็นแค่ฉากบังหน้าแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอขุดไปขุดมาเนี่ย ปรากฏว่าเหมืองแห่งนี้เนี่ยไม่ได้ขุดหาแค่พวกแร่พวกธรรมดาพวกนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ย มันมีการขุดแร่อย่างอื่นด้วย ที่บังหน้าเอาไว้ แล้วก็สัดส่วนของแร่ที่มันขุดเอาไว้ตอนแรกที่เป็นแร่ธรรมดาเนี่ย ถ้าเอามาประกอบกันนะมันจะสามารถสร้างอาวุธ สร้างอาวุธไม่ใช่นิวเคลียร์หรอกเป็นสร้างอาวุธทางชีวภาพได้อย่างหนึ่ง ซึ่ง ตอนแรกที่บอกกับ ทุกคนว่าเรามาแค่ขุดเหมืองธรรมดาเป็นของธรรมดานะไม่ได้มีอันตรายอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยมัน มีความรู้พอที่จะ นำเอาสิ่งนั้นน่ะ ไปทำอาวุธที่ ร้ายแรงกว่าก็คือเอาไอ้แร่ธรรมดาพวกนั้นแหละไปประกอบเป็นอาวุธโดยมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งน่าจะเป็น ชาวเยอรมันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะ เขาได้ออกมาเตือนแล้วว่าเฮ้ยไอโครงการของ Terra Group เนี่ยมันไม่ได้ธรรมดาแล้วนะเว้ยมันมีอะไรลับลมคมในมากกว่านั้น คราวนี้เนี่ยด้วยความที่ว่า ภัยมันสุ่มเสี่ยงขนาดนี้ Terra Group ก็เลยจ้าง United Security ก็คือ USEC นั่นแหละมาป้องกันก็คือมาดูแลรักษาความปลอดภัยของ Terra Group นี่แหละแล้วคอยปิดข่าวด้วย ต้องบอกว่าไอ้เมืองทาคอฟเนี่ยมันเป็นเมืองที่ถูกตั้งอยู่ใจมันเหมือนเป็นประตูที่เปิดไปหาฝั่งยุโรปกับเปิดไปหาทางฝั่งรัสเซียเลย ก็คืออยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นเมืองที่ มีอำนาจ เหมือนกับ เจริญเป็นแบบของตัวเองอ่ะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ได้รับอิทธิพลความเจริญทั้งทางฝั่งยุโรปด้วยแล้วก็ทางฝั่งรัสเซียด้วย คราวนี้ เรื่องมันก็ดำเนินไป คราวนี้พอความมาแตกก็คือ พอความมาแตกเนี่ยอันเนี้ยเรื่องความแตกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า มีเหตุการณ์ความรุนแรงมีคนที่หายไปแบบ เขตปกครองตัวเองใช่ครับ มีคนที่หายไปมีคนที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยก็คือประชาชนในเมืองทาคอฟเนี่ยถูกหายไปอย่างไร้ร่องรอย หาตัวไม่ได้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ประจวบกับ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าทาคอฟเนี่ยมันอยู่ในมันก็ยังเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ในการปกครองของรัสเซียนะเหมือนกับเป็นประเทศเดียวกันแต่ว่าพูดง่ายเหมือนยูเครนสมัยเนี้ย คราวนี้เนี่ย UN ก็พูดมาเลยว่าเฮ้ยมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่นี่นะขอมาดูหน่อย UN คนนั้นก็คือ Peacekeeper ครับ Peacekeeper ก็เลยเข้ามาเพื่อจะมาดูว่าที่เนี่ย เป็นยังไง แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปเต็มตัวได้นะ ไม่สามารถที่จะเข้าไปในเมืองทาคอฟได้ ก็เลยต้องมาจ้าง PMC อย่างพวกเราเนี่ย เพื่อเข้าไปหาข้อมูลไปสืบค้นนู่นนี่นั่น ในขณะเดียวกันที่รัสเซียเขามองว่า เฮ้ย UN แม่งจะมายุ่งอะไรกับบ้านกูวะ เหมือนกับที่มองตอนนี้ก็คือ เฮ้ยเนโต้แม่งจะมายุ่งอะไรกับยูเครนวะ ยูเครนแม่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียนะเว้ย อันนี้แบบเปรียบเปรยเฉยๆนะครับ ก็เลยส่งกองทัพรัสเซียเนี่ย มาปิดล้อมทาคอฟอีกทีหนึ่งไม่ให้มีใครออก ไม่ให้มีใครเข้า พอไม่มีใครออกไม่มีใครเข้าเนี่ย คนที่อยู่ในนั้นน่ะ ก็ต้องเอาชีวิตรอด แล้วอูเซกพวกอูเซกพวกยูเซกต่างๆ ที่อยู่ในนั้นเนี่ย ก็กลายเป็นว่าต้องเอาชีวิตรอดเหมือนกัน เพราะไม่สามารถที่จะออกไปได้ แล้วเทอร่ากรุ๊ปเนี่ยก็ล่มสลาย เพราะว่า มีการปะทะกันรุนแรง แล้วก็ทำให้เทอร่ากรุ๊ปเนี่ยล่มสลาย อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเหตุผลที่ทำให้ล่มสลายมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวก Black Division ด้วยที่เข้ามา แทรกแซงหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกคนก็เลยติดอยู่ในนั้น <coughs> คราวนี้พวกแบร์เนี่ยเป็นกองกำลังพิเศษที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาเป็นหน่วยลับอะครับ เป็นเหมือนหน่วยลับที่ถูกตั้งมา ในเมืองของทาคอฟนี่แหละ แต่เหมือนกับจะเป็นเขตที่ใหญ่กว่ามั้งนอวิสอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ถูกตั้งมาแบร์นี่หมายถึงว่า Battle Encounter Assault Regiment กองพันประจันบาน ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อมาสืบว่า ถูกตั้งขึ้นมาจากคนรัสเซียนี่แหละ ทางฝั่งรัสเซียนี่แหละ เพื่อมาสืบว่า เชี่ยถ้าเทอร่ากรุ๊ปแม่งผลิตอาวุธได้จริงๆอ่ะ แล้วมีของอยู่ในนั้นจริงๆอ่ะ ก็ต้องไปเอามาดิวะ มันเป็นเทคโนโลยีที่เกิดมาจากเรานะเว้ย มันเป็นเทคโนโลยีจากชาวรัสเซียนะเว้ย อะไรประมาณนี้นึกออกปะก็เลยสอดแทรกเข้าไปอีกทีนึง แต่ด้วยความที่ว่าก็ไม่อยากให้ UN เข้ามายุ่ง แล้วก็ไม่อยากให้react ของตัวเองแบบในสถานการณ์นั้นๆน่ะกับชนชาตินาโต้เนี่ย ดูแบบว่า เอ้ยทำไมคุณถึงไม่ react กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศของคุณเองเลย ก็เลยส่งกองทัพรัสเซียเนี่ยมาบังหน้า เพื่อปิดเมืองเนี้ยไม่ให้มีใครออกไม่ให้มีใครเข้า ไม่ให้มี information รั่วไหลไปหาทางฝั่งแบบยุโรป แล้วคราวนี้แบร์อูเซก ก็เลยติดอยู่ในนั้น สกาฟ ก็เลยติดอยู่ในนั้น ทุกคนติดอยู่ในนั้นหมดเลย แล้วกลายเป็นว่า คนพวกนั้นก็ต้องเอาชีวิตรอดด้วยวิธีต่างๆ จะไม่ว่าจะเป็นการฆ่าการยิงการหาทรัพยากรหาอาวุธ ถูกไหมแล้ว trader ก็คือพวกที่มีความสามารถที่อย่างเช่นพาพออย่างเช่น Fence Skier Mechanic Lachman Jaeger เนี่ยคนที่อยู่ในนั้น ก็เกิดขึ้นกลายเป็น trader ต่างๆ เป็น NPC ต่างๆ คนพวกนี้คือ trader พวกนี้ เขาเรียกว่า เป็นเหมือนคนที่สามารถเอาข้อมูลจากข้างในออกไปข้างนอก แล้วก็เอาข้อมูลจากข้างนอกเข้ามาข้างในทาคอฟได้ เพราะว่าทาคอฟเนี่ยเป็นเมืองที่ถูกปิดแล้ว ประมาณนี้ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง เล่นPMC เพื่อ พูดง่ายๆก็คือเราเล่นเพื่อให้มันไว้ใจไปเรื่อยๆ การทำเลเวล การทำ quest ต่างๆ ก็คือเราสร้างความ ไว้ใจ ไว้เนื้อเชื่อใจกับพวก trader ต่างๆ เพื่อเราได้ information ได้ของที่ดีขึ้น เพื่อเอาไปใช้ในการเอาชีวิตรอด ประมาณนั้น